โอเคครับ มาต่อนะ เดี๋ยวเราจะเอา API ที่เราสร้างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ มาลงที่ฝั่งหน้าบ้านกันต่อนะฮะ หน้าบ้านเราเนี่ยนะครับ เราตั้งไฟล์ที่ชื่อไว้ว่า add dot html นะครับ ไฟล์นี้ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ก็ดูตรงนี้ก็ได้นะ มันจะมีชื่อไฟล์บอกอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ต่อไปเนี่ยนะครับ เราสร้าง submit function เอาไว้แล้วถูกไหม อ่ะ เราก็ต้องมาใส่ในตรงนี้นะครับ ใน else ก็คือตัว success นะครับ นี่นะครับ มันจะติด validate ไว้พวกนี้นะครับหมวดเรื่องประเภท อ่ะนะครับ ใน else เนี่ยนะครับ เราจะคอมเมนต์นี้ไปก่อน แล้วก็นะครับ เราจะใช้เป็น ajax อ่ะ method นะครับ เราตั้ง API เอาไว้ว่า type อะไรนะครับ ตั้งว่า type post เนาะ ก็ตรงตามที่ตัว request ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะฮะ ยู อาร์ แอล นะฮะ เราจะยิงไปที่ไหนนะ ก็เป็น http slash slash localhost port สามพัน ตามด้วยชื่อ API เรานะครับ เราจะก๊อปตัวนี้มาเลยก็ได้ อ่ะ ต่อไปนะครับ data นะ เราจะส่ง data อะไรไปบ้างนะฮะ เราก็ก๊อปตัวนี้มาเลยก็ได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดมัน success นะครับ เราจะลอง console log response มาดู แต่ถ้าเกิดมัน fail นะ เราจะลอง log error มาดู โอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่า console log เนี่ยมันจะได้ success หรือ error นะครับ อ่ะ refresh หนึ่งครั้ง อ่า ลองมาบันทึกดูก่อน อ่ะ ผมลืมบอกนะครับ <laughs> ต้องกดแท็บ console ก่อนนะ อ่ะ แท็บ network ก็ได้นะครับ อ่ะ ติด validate นะครับ แล้วก็กรอกให้ครบให้หมด หนึ่งสองสาม รูปภาพนี้ผมเขียนไว้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดู <laughs> validate แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ตัว เอส อาร์ ซี ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราต้องมาแก้ตัวนี้ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ที่ element นี้นะ มันจะมี เอ่อ นี่นะครับ มันจะมี tag img อยู่เนาะ แล้วก็ทุกคนจะเห็น attribute src ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราใส่ค่าอะไรเอาไว้ก็ได้นะครับ test dot png ก็ได้ฮะ โอเคนะครับ แค่นี้ แล้วก็เราลองมากดบันทึกดูนะครับ ปุ๊บ นี่เราได้ console log มาเป็น สองร้อย success นะครับ แล้วก็ที่ network เรานะครับ มันยิงไปที่ API save statement แล้วนะครับ ได้ message ตามนี้นะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ table เรานะครับ ว่าไอ้ amount หนึ่ง สอง สาม ที่เราใส่ไปเนี่ยมันมา เอ้ย มันไม่มาสิ ก็เรา fix เอาไว้เนี่ยพอเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า นี่นะครับ record ล่าสุดเนาะก็คือ สองพันห้าร้อย นี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะเอาไอ้พวก value พวกนี้นะครับ มาใส่ให้กับ request ของเรานะครับ ก็กลับมาที่หน้านี้เนาะ เริ่มที่ type นะครับ type เนี่ยมันคือ select ตัวนี้นะฮะเรามา inspect ดูก่อนนะครับว่า select ตัวนี้ของเรานะครับ มันมี value อะไรบ้าง นี่ มันมีรายรับแล้วก็รายจ่ายนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องมาดักเพิ่มนะว่า ดักก่อน ajax นี่นะฮะ ดักว่า if อ่ะตอนนี้มี id ไหมอ่ะ เนี่ย ถ้าเกิด id txt underscore txt underscore type นะฮะ dot val นะครับ อ่ะคำสั่งนี้ได้อะไรนะครับ ลอง copy มาดูนะ แล้วก็ลองไปใส่ใน console ดู อ่ะ มันจะได้เป็น value ที่เราเลือกมานะครับ ถ้าผมเลือกเป็นรายจ่าย อ่ะ มันก็จะได้รายจ่ายมานะฮะ เราก็มาดักว่า value ที่เราเลือกมานะครับ มันเท่ากับคำว่าอะไรเนาะ ซึ่งถ้าเกิดมันเท่ากับคำว่า อ่ะ รายจ่ายแล้วกัน ถ้าเกิดมันเท่ากับรายจ่ายนะครับ เราก็จะให้ประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแปร type แล้วกัน ถ้าเกิด select มันเท่ากับคำว่ารายจ่าย เราจะให้ตัวแปร type เราเป็นคำว่า payment แต่ถ้าเกิดมันเป็นคำว่ารายรับเนี่ยนะครับ เราจะให้ตัวแปรเราเป็นคำว่า top up อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะส่ง type เนี่ยไปที่ตรงนี้ปึ๊บอ่ะโอเคนะครับ อันแรกท้ายจบไปละ อันที่สอง amount นะฮะอ่ะเรามา inspect ดูนะครับ กดตรงนี้อ่าอันนี้คือ id txt amount นะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ dot val อ่ะมาดูนะครับว่าไอ้คำนี้มันได้อะไร มันก็จะได้ value ที่เราพิมพ์ไปนะฮะหนึ่งสองสามถ้าเกิดผมพิมพ์ไปห้าห้านะฮะ มันก็จะได้ห้าห้านะฮะอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัว img อ่า image นะครับ เรามา inspect ตัวกล่องนี้ดูนะครับ มันมี id อยู่เนาะ ก็คือ txt image นะครับ อ่า ผมจะทำการเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทนเนาะ ก็เป็น attr ก็คือ attribute นะครับ เราจะดึง value จาก attribute เนี่ยมาก็คือ attribute ที่ชื่อว่า src ก็คือตัวนี้นะฮะ มันจะได้คำว่า test dot png มา อ่ะ เรามารัน เรามา log ดูก่อนเนาะ ปุ๊บ นี่นะครับ มันจะได้ test dot png มานะครับ ตรงตัวเลย โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะการเตรียมข้อมูลเรานะน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราลองมา refresh แล้วลองรันใหม่ดู อ่ะ เลือกเป็นรายจ่าย แล้วก็เงิน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วน image เนี่ยก็ต้องมาแก้ไข src ตรงนี้ เป็น hello dot png อ่ะ กดบันทึกนะครับ ปึ๊บ โอเค เราได้โค้ด สองร้อย มาแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ table เรานะ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมี amount เนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม ตามที่เราพิมพ์มาแล้วนะครับ image ก็เป็น hello dot png นะครับ ส่วน type ก็เป็น payment นะฮะ อ่าต่อไปผมลองมาเปลี่ยนเป็น type รายรับบ้างนะครับ อ่ะ amount เป็น ห้าร้อย ไป แล้วก็บันทึกปุ๊บนะครับ success อ่ะเรามา query ดูใหม่ นี่นะครับ เราก็จะได้ type เป็น top up นะครับ amount ห้าร้อย แล้วก็รูปเป็นรูปเดิมนะครับ โอเคนะฮะ เรื่อง insert เราจบไปละ ต่อไปเรามาทำเรื่องของการแสดงผลว่ามันบันทึกสำเร็จนะครับ ก็กลับมาที่ไฟล์ add นะครับ แล้วก็เราเราสร้าง swal เอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ดักไว้ได้เลยว่า if response code นะครับ เท่ากับ สองร้อย เราก็จะแสดง alert ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยนะครับ เราก็จะแสดง alert คำว่า error แล้วก็มีบางอย่างผิดพลาดใส่ใน else แล้วก็ต้องใส่ใน error นี้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ หลายคนอาจจะงงว่า response code เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ผม console log ตัวแปร response มานะครับ ซึ่งมันมันได้ก้อนนี้มาถูกไหมถ้าเกิดผมสมมุตินะครับ ผมประกาศตัวแปร response แล้วก็อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวแปร object นะครับ ซึ่งตัวแปร object เนี่ยนะครับ เรากดเปิดมาดูได้นะฮะ เห็นไหมมันจะมี key รองอยู่ข้างในอีกนะครับ ถ้าเกิดผมพิมพ์ว่า response code นะครับ มันก็จะได้คำว่า สองร้อย กลับมาก็คือคำนี้ ถ้าเกิดผมพิมพ์ว่า response message มันก็จะได้คำว่า success คำนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดผมไม่พิมพ์อะไรเลยเนี่ยนะครับ มันจะได้ทั้งก้อนออกมาเลยอย่างนี้นะฮะ โอเค อ่า อันนี้ถ้าเกิดใครยังยังงงแล้วอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวแปร object เนี่ย ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่มุมบนขวาของคลิปเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็มาเช็คว่าถ้าเกิด response มันเท่ากับอ่า response code มันเท่ากับ สองร้อย ก็คือมันทำรายการสำเร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหน่วงเวลาไว้สักนิดหนึ่งอ่า timer สักสองวินะครับ อันนี้ สองพัน มันคือค่า millisec นะครับ ก็ประมาณ สอง วินาที แล้วก็ผมจะใช้ dot then ให้มันเนี่ยนะครับกลับไปที่หน้า index dot html นะครับ window dot location dot href เนี่ยมันคือคำสั่งในการเปลี่ยนหน้านะฮะผมลองมารันใน JavaScript ให้ดูเนาะเห็นไหมครับ พอเราใส่ปุ๊บมันกลับมาหน้านี้เลย อ่ะ เราลองมา test ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะตั้งเป็นรายรับ สองร้อย แล้วก็เปลี่ยน src รูปภาพก่อน เอ ดอท พี เอ็น จี แล้วก็กดบันทึก นี่นะครับ ขึ้นมาสำเร็จเนาะ แล้วก็ อ้าว ไม่เปลี่ยนกลับนี่หว่า ผมเขียนอะไรผิดหรือเปล่า อ๋อ ผมลืมเซฟ อ่ะ refresh ใหม่รอบนึงนะครับ เป็นรายจ่าย ห้าพัน แล้วก็ รูปภาพอะไรก็ได้ กดบันทึกนะครับ สำเร็จ นี่นะครับ แล้วก็มันจะเปลี่ยนกลับมาหน้านี้ให้เลย auto นะฮะ โอเค มาดูที่ table หน่อยนะ ว่า table เรา อ่ะ ข้อมูลมาถูกต้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเรื่องของตัว อัปโหลด Image กันนะครับ